สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับและขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเริ่มต้นในเช้าวันใหม่โดยพระวจนะของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตของเราอยู่เสมอ พระวจนะของพระเจ้านะครับที่มาถึงเราในเช้าวันนี้อยู่ใน พระธรรมมาระโกบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสาม เมื่อพระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหาร มีสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า พระอาจารย์ศิลากับอาคารเหล่านี้ใหญ่จริงๆพระเยซูจึงตรัสกับสาวกคนนั้นว่า ท่านเห็นอาคารใหญ่เหล่านี้หรือ ที่นี่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกัน แม้แต่ก้อนเดียว แต่จะถูกทำลายลงหมด เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ ตรงข้ามพระวิหารเปโตร ยากอบ ยอน และอันดรูมาทูลพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรคือหมายสำคัญที่จะแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ใกล้จะสำเร็จ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า ระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่า เราเป็นผู้นั้น และ จะให้คนจำนวนมากหลงไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเรื่องสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม อย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงกาลอวสาน เพราะประชาชาติกับประชาชาติ อาณาจักรกับอาณาจักร จะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวและจะเกิดการกันดารอาหารในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงขั้นแรกของความทุกข์ลำบาก แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะมีคนจะมอบท่านทั้งหลาย ไว้กับศาล และจะเฆี่ยนพวกท่านในธรรมศาลา และพวกท่านจะต้องยืนต่อหน้าเจ้าเมือง และกษัตริย์เพราะเรา เพื่อจะได้เป็นพยานกับพวกเขา และข่าวประเสริฐจะต้องประกาศแก่ ชนทุกชาติก่อน เมื่อพวกท่านถูกนำมามอบตัวไว้นั้น อย่ากังวลล่วงหน้าว่าจะพูดอะไรดี แต่จงพูดตามที่โปรดประทานให้ ท่านพูดในเวลานั้น เพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวท่านเอง แต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้แต่พี่ก็จะมอบน้องไว้ให้ถึงแก่ความตาย พ่อก็จะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งหลายจะเกลียดชัง พวกท่าน เพราะนามของเรา แต่คนที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะรอด หัวเรื่องที่ข้าพเจ้าอยากจะใช้ในพระธรรมในตอนนี้นะครับ ว่า เพราะเราเป็นของพระเจ้า ในข้อที่หนึ่งนะครับ พระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหารนั้น คงเป็นวันพุธในเวลาเย็นนะครับ ซึ่ง สู่ ไม้กางเขน สาวกของพระองค์คนหนึ่งนะครับ มาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ศิลาและอาคารเหล่านี้ใหญ่จริงๆ คือบริเวณพระวิหารที่พวกเขาเห็นอยู่นะครับ และลานระเบียงเสาและมุมต่างๆของบริเวณพระวิหาร ราชวงศ์เฮโรดนะครับ เป็นผู้สร้างพระวิหารในเยรูซาเล็ม เพื่อเอาใจชาวยิวและเป็นอนุสรณ์สำหรับตระกูลของพวกเขา ในโลกสมัยโบราณนะครับ พระวิหารถือว่า เป็นสถาปัตยกรรม ที่อัศจรรย์ พระวิหารนี้นะครับสร้างด้วยหินสีขาวขัดมันและตกแต่งด้วยทองคำ เนื้อที่ของบริเวณพระวิหารนี้นะครับ ครอบคลุมหนึ่งในหก ของเขตแดนกรุงเยรูซาเล็มเก่า สำหรับคนยิวนะครับ ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระวิหารอีกแล้ว ในข้อที่สองพระเยซูก็ ตอบโดยการทำนายถึงอาคารเหล่านี้นะครับ ว่าจะต้องถูกทำลาย ราบถึงหน้ากอง แปลตรงตัวได้ว่าหินเหล่านี้นะครับ จะไม่เหลืออะไร และไม่มีหินที่ซ้อนทับกันด้วย พระเยซูนะครับ บอกคำพยานเหล่านี้เพื่อจะเน้นความแน่นอนของคำพยากรณ์ของพระองค์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คำพยากรณ์นี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นจริงใน ช่วงคศที่เจ็ดสิบนะครับ หลังจากที่บริเวณพระวิหารถูกเผาโดยทหารโรมันได้ทำลายเมืองทั้งเมือง และทุบอาคารเหล่านี้ให้ราบถึงดินนะครับ ในข้อที่สามถึงข้อที่สี่นะครับ เมื่อพระเยซูนะครับ อยู่บนยอดภูเขามะกอกเทศ พระเยซูก็ พาพวกสาวกนะครับ นั่งอยู่ตรงข้ามกับพระวิหาร ภูเขามะกอกเทศนะครับ สูงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ สูงกว่าเยรูซาเล็มประมาณ หนึ่งร้อย ฟุตเท่านั้น ฝั่งตะวันตกของภูเขานี้นะครับ คือเป็นบริเวณพระวิหารและกลุ่มเยรูซาเล็ม สาวกสี่คนนะครับ ได้เข้ามาทูลถามพระเยซูเป็นการส่วนตัว ถึงเรื่องเกี่ยวกับคำพยากรณ์ที่พระเยซูได้คำพยากรณ์ไป มาระโกนะครับ เป็นผู้เดียวที่ได้จดบันทึกและจดจงถึงสาวกชื่อของพวกเขานะครับ ซึ่งหลายครั้งนะครับ มาระโกได้ใช้คำถามของพวกสาวกเองเป็นการเริ่มต้นของคำสอนของพระเยซู คำถามของพวกสาวกในที่นี้นะครับ มีสองส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และส่วนที่สองนะครับคืออะไรเป็นหมายสำคัญที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นนะครับพวกเขามองถึงอนาคตของคำพยากรณ์ในภาคพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเช่นในเศคาริยาบทที่สิบสี่นะครับเขาไม่เห็นช่องระหว่างพระวิหารถูกทำลายกับวันสิ้นยุค ซึ่งบุตรมนุษย์นะครับจะเสด็จมาสรุปว่าวันที่กรุงเยรูซาเล็มแตกและบริเวณพระวิหารถูกทำลาย คือวันสิ้นยุคของปัจจุบันนั่นเองและอาณาจักรพระเมสสิยานะครับจะมาตั้งขึ้นพวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น และอะไรคือหมายสำคัญที่มองเห็นได้ที่เล็งให้เห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว พระเยซูก็ได้ตอบในคำพยากรณ์ในเรื่องนี้นะครับการที่กรุงเยรูซาเล็มแตก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของเมืองเมืองเดียวนั้นเกี่ยวเนื่องเหตุการณ์ในวันสิ้นยุคที่ครอบคลุมทั้งโลก คำพูดของพระเยซูนะครับแม้ว่าจะพูดกับพวกสาวกในกลุ่มแรกหรือว่าสี่คนแรกก็ตามแต่พระเยซูกำลังพูดถึงสาวกทุกคนที่เผชิญในสถานการณ์เดียวกันกับพวกเขา พระเยซูตอบคำถามที่สองของพวกเขานะครับเกี่ยวกับหมายสำคัญคือเตือนให้พวกเขานะครับระวังหมายสำคัญผิดๆให้เราดูในข้อที่ห้าและข้อที่หกด้วยกันนะครับบอกว่า พระเยซูจึงตรัสกับ พวกเขาว่า ระวังให้ดีอย่าให้ใครอย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่าเราเป็นผู้นั้น และจะให้คนจำนวนมากหลงไป ในข้อที่ห้าและข้อที่หกนะครับพระเยซูได้เตือนว่าระวังให้ดี ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าจงระวัง หรือระวังตัวไว้ เป็นคำเตือนที่ปรากฏตลอดคำสอนในตอนนี้นะครับพระเยซูเตือนพวกสาวกให้ระวังผู้ที่ปลอมตัวเป็นพระเมสสิยาพวกเขานะครับใช้นามของพระเยซู ตำแหน่งของพระองค์และสิทธิอำนาจต่างๆของพระองค์นะครับและอ้างว่าเราเป็นผู้นั้น พวกเขาจะล่อลวงคนจำนวนมากให้หลงไปซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นในกิจการบทที่แปดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดนะครับบอกว่าพระเยซูนะครับเตือนพวกสาวกของพระองค์ไม่ให้ตีหมาย หมายสำคัญในเชิงที่ผิดนะครับเช่นสงครามภัยพิบัติธรรมชาติว่าวันสิ้นยุคจะมาถึงแล้ว พวกเขาจะต้องไม่ถึงตระหนกและละทิ้งหน้าที่ของพวกเขาให้หลงผิดไปเพียงเพราะเสียงของสงครามหรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นนะครับ แต่สาวกจะต้องอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าและสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับอยู่ในแผนการของพระเจ้าสงครามซึ่งเป็นผลของการกบฏและความบาปของมนุษย์ พระเยซูยืนยันและขยายความว่าประชาชาติจะต่อสู้กับประชาชาติ นอกจากนี้นะครับจะมีแผ่นดินไหวการกันดารอาหาร ซึ่งเป็น การพิพากษาจากพระเจ้าแต่เหตุการณ์ทั้งปวงนี้นะครับเป็นเพียงขั้นตอนแรก คือความเจ็บปวดเริ่มต้นของความทุกข์ยากลำบาก ส่วนที่เน้นนะครับคือสุดปลาย ยังมาไม่ถึงเหตุการณ์ทั้งปวงนะครับเลยให้เห็นว่าช่วงเวลาหนึ่งก่อนจุดจบคนแต่ละยุคนะครับมีสงครามและภัยพิบัติแต่ทุกเหตุการณ์อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับเหตุการณ์ร้ายๆและเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในรอบตัวเราเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ พระเยซูได้ตอบอย่างชัดเจนว่า ประชาชาติกับประชาชาติอาณาจักรกับอาณาจักรซึ่งสงครามจะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นจะไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณของเราได้พระเยซูเตือนในข้อที่เจ็ดว่า ไม่ต้องตื่นตระหนก และหลงไปในเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ สิ่งสำคัญที่พระเยซูกำลังจะบอกก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นเองครับที่เราเองจะไม่ห่างไกลจากพระเจ้าในสถานการณ์เหล่านั้นที่เราเองจะไม่ละทิ้งความเชื่อเพียงเพราะสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสาม ในข้อที่เก้าบอกว่าแต่จงระวังตัวให้ดีเพราะมีคนจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาลและจะเฆี่ยนพวกท่านในธรรมศาลา และ พวกท่านจะต้องยืนต่อหน้าเจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเรา เพื่อจะได้เป็นพยานกับพวกเขา พระเยซูเตือน ว่าจงระวังให้ดีคือระวังตัวเมื่อถูกข่มเหง พวกสาวกจะต้องอายับไว้ต่อหน้าศาลและจะถูกเฆี่ยนตีต่อหน้าชุมชนในธรรมศาลาพวกเขาจะต้องถูกกล่าวหา ด้วย ต่างสิ่งต่างๆที่พวกเขาสอนไป เนื่องจากว่าความจงรักภักดีที่พวกเขามีต่อพระเยซูพวกเขาจะต้องยืนต่อหน้าเจ้านาย ยืนต่อหน้าเจ้าเมืองคือ ผู้มีอำนาจหรือคนชาวต่างชาติหรือผู้ปกครองในประจำจังหวัดเพื่อจะได้เป็นพยานแก่พวกเขานะครับคำพยากรณ์เหล่านี้นะครับ ถึงพระกิตติคุณในช่วงการไต่สวน จะเป็นหลักฐานนะครับซึ่งพวกเขาเอง จะถูก ข่มเหงก็ตามแต่สิ่งเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นพยานว่าในวันที่พระเจ้าจะพิพากษานะครับเป็นพยานถึงสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปนะครับ ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบเก้าบอกว่า ถ้าพวกท่านเป็นของโลกโลกก็ยอมจะรักพวกท่านเป็นของโลกเองแต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลกคือเราเลือกพวกท่านออกจากโลก เพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังพวกท่าน พี่น้องครับในชีวิตผู้เชื่อของเรา เราจะทำอะไรก็ได้ครับ เราจะไม่มีบัตรประชาชน เราจะไม่มี สิ่งที่โลกไม่มี แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเรามีสิ่งหนึ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิตของเราขึ้นมานั่นคือความเชื่อในพระเยซูนะครับเติบโตในชีวิตของเราขึ้นมานะครับโลกก็จะเกลียดชังเรา โลกก็จะข่มเหงเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับพระเยซูได้บอกไว้อย่างชัดเจนแล้ว การที่เราเชื่อในพระเยซูแล้วจะละเลยสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่นะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่นอนแต่พระเยซูกำลังบอกกับเราว่า เราเป็นของพระองค์ แม้ว่าโลกนะครับจะปกครองเราก็ตาม และเราเองก็อยู่ในโลกก็ตามนะครับแต่ ส่วนสำคัญก็คือเรายังเป็นของพระองค์เพราะว่าอะไรครับโลกถึงเกลียดชังเราในข้อที่สิบบอกว่าข่าวประเสริฐจะต้องประกาศออกไปถึงแก่คนทุกชาติก่อน ข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับอาจจะไม่ใช่เป็นเหมือนลักษณะของ ในสมัยก่อนที่ออกมาบุกเบิกในแต่ละที่ที่ ที่ผู้เชื่อจะไปนะครับแต่ข่าวประเสริฐนี้นะครับอาจจะหมายถึงชีวิตของเราเองนะครับที่มีส่วนในพระเจ้าที่มีส่วนในพระเยซูหรือชีวิตที่ติดตามพระเยซูนะครับเพียงเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับโลกเกลียดชังเรา ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเมื่อพวกท่านถูกนำมามอบตัวไว้นั้นอย่ากังวลล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรดี จะพูดอะไรดี แต่จงพูดตามที่โปรดประทานให้ท่านพูดในเวลานั้นเพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวท่านแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพวกเขานะครับถูกนำตัวและไต่สวนอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมาย ซึ่งสาวกของพระองค์นะครับและผู้ที่ติดตามพระองค์ จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยและอยู่เคียงข้างในสถานการณ์ที่คิดว่าเราไม่มีใครแล้วส่วนสุดท้ายนะครับบอกว่า แม้แต่พี่ก็จะมอบน้องไว้ให้ถึงแก่ความตายพ่อก็จะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตายคนทั้งหลายจะเกลียดชังพวกท่านเพราะนามของเรา แต่คนที่สู้ทนถึง ที่สุดจะรอดในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ สิบถึงข้อที่สิบสองนะครับบอกไว้ว่า คนที่ถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรม ก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของพวกเขาทั้งหลายเมื่อพวกเขาจะติเตียมข่มเหงและนินทางว่าร้ายทั้ง ทั้งทั้ง ทั้งทั้งหลายต่างๆและนินทาว่าร้ายทั้งทั้งหลายต่างๆ เป็นความเท็จเพราะเราท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมยินดี เพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีความบริบูรณ์ในสวรรค์พวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน พระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ห้านะครับได้บอกอย่างชัดเจนว่าคนที่ติดตามพระเยซูนะครับจะต้องข่มเหง คนที่ติดตามพระเยซูจะต้องได้รับการติเตียน และว่าร้ายนินทาต่างๆ เพียงเพราะว่านามของพระองค์เพียงเพราะว่า พระเยซู ผู้เชื่อเรานะครับสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับเป็นว่า เราเองมีความเชื่อ และเราเองมีความเชื่อที่อยู่ในพระเยซูนะครับเราสามารถที่จะทนทุกข์เหล่านั้นเราสามารถที่จะยอมสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ท่าทีเหล่านั้นนะครับอยากจะให้เราที่จะกลับมาที่พระเยซูนะครับ พระเยซูได้บอกอย่างชัดเจนว่าผู้เผยพระวจนะก่อนก็เคยเจอกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วและเราเองก็เช่นกันครับไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามเราสามารถเผชิญสิ่งเหล่านั้นไปด้วยความเชื่อในพระเยซูนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงให้ความมั่นใจว่าเราเป็นของพระเจ้านั่นคือฝ่ายจิตวิญญาณของเราเป็นของพระองค์นะครับแม้ว่าโลกจะทำลายเราก็ตาม ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ